สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องของเล่นบังคับวิทยุ .com นะครับคลิปนี้นะครับทางร้านนะฮะนำเสนอครับ ดัมขอบเหล็กนะฮะหัวหน้า1573นะครับ หรือที่ลูกค้าเรียกว่า10ล้อนั่นเองนะครับตัวนี้10ล้อหัวหน้านะฮะ1573นะครับสเกล1:14นะครับ นี่เป็นกล่องด้านหน้านะครับมาในกล่องรูปแบบสีดำเลยนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เปิดกล่องออกมาแล้วนะฮะรถก็จะบรรจุในแบบกล่องโฟมเลยนะฮะแบบแน่นหนากันกระแทกเลยนะครับ ด้านหลังก็เป็นฝาปิดแบบเหล็กด้วยนะครับ ด้านข้างนะครับ ยกดัมได้นะฮะฝาครอบเหล็กเปิดนะครับรีโมทก็จะเป็นขนาดใหญ่เลยนะฮะคลื่น 2.4 GHz นะฮะเป็นแบบคันโยกนะครับ แบตเตอรี่นะฮะใส่ได้4ก้อนนะฮะเป็นแบบ AA นะครับเราจะมาทำการทดสอบรถกันเลยนะครับ ครับหลังจากทดสอบแล้วนะฮะน่าเล่นไหมครับ ขอบคุณมากครับที่กดติดตามช่องของเล่นบังคับวิทยุ .com นะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งราคานะฮะแล้วก็ลิงก์นะฮะ inbox มาที่เรานะครับถ้าสนใจติดต่อเข้ามานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ